สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาแลกเปลี่ยนด้วยในหัวข้อ ทำไมการพัฒนาถึงไม่ยั่งยืน เพราะโลกไม่เคยหยุดนิ่ง เทคโนโลยีก้าวกระโดดในอัตราเร่ง ระบบเดิมล่มสลาย ธุรกิจอ่อนแอขาดพลัง การปรับตัวรุนแรง ปัญหาเกิดขึ้นซ้ำๆ แก้กี่ครั้งก็เหมือนเดิม เราจึงลงทุนมากมายเพื่อพัฒนาบุคลากร แต่ผลที่ได้ มักไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ไม่ยั่งยืน ท่านคิดว่าเพราะอะไร เราพบว่า สาเหตุนั้นมาจาก 1. บุคลากรติดกรอบเดิมๆ มีทัศนคติเชิงลบ จึงไม่สามารถระเบิดศักยภาพจากภายในได้ ขาดความมุ่งมั่น ไม่สามารถนำตนเองได้ ไม่เล่นเชิงรุก 2. บุคลากรขาดมุมมองเชิงระบบ จึงไม่สามารถแก้ปัญหาเชิงซ้อนได้ อีกทั้งขาดมุมมองเชิงองค์รวม จึงไม่สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มีคุณค่าเชิงเศรษฐกิจ 3. บุคลากรไม่เห็นคุณค่าตนเอง จึงขาดความเชื่อมั่น ภายในเปราะบาง ขาดภูมิต้านทาน ไม่กล้าเปลี่ยน กลัวพลาด และก็ไม่เห็นคุณค่าในความแตกต่าง จึงไม่เปิดใจกว้างรับฟัง ขาดศรัทธา ทีมงานจึงขาดความเข้มแข็ง 4. ขาดภาวะผู้นำที่เห็นคนเป็นมนุษย์ จึงไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง ให้ทีมงานสอดคล้องไปในแนวเดียวกันได้ ปัญหาเหล่านี้เป็นความท้าทายอย่างยิ่งต่อความยั่งยืนขององค์กร ท่านคิดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร